หลังนี้นาสิเขาเลยครับผมไข่ลุกหมดเลย
อืม
หนาง่านะ
เออ
อู้เขาคักอยู่เลยพี่น้องนี่ เอ้ยพองามคักเนาะ
เออมื้อนี้ป้างามแฮง
นี่เลยครับปลามีแต่ใส่งามเลยพี่น้อง
หวัดดีตอนสายๆครับพี่น้องมายามตุ่มครับมื้อนี้โอ้ยมาสวยแฮง มาแต่เช้าก็มาบ่ได้
ครับสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับ
ฝนตกบัดนี้
เข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องเลยครับ ทางเพจด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยว ตุ่มนี้พอเพิ่นก็ลงไว้เมื่อวานเลยครับ ลงไว้3หลังเลยครับ
ยกเนื้อบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งได้พี่น้องว่าสิเข้าบ่ครั้บ
โอ ยเหงื่อยังอะแยะอยู่
ฮะ
เงาเห็นบ่นี่
เขาก็ แต่ว่าป้าเบ็ดเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่ได้พี่น้องผมได้อยู่2
โอ้บ่เข้า
โลเลยครับ
บ่เข้าวะ
ฮะ
ว่าบ่ให้
บ่เขาเลยนะ
มันบ่ถึงระดับเก่ามัน
ระดับเก่าอยู่ไส
อื้อแล้ว
บ่
เห็นลักบ่
อันนั้นมันเป็นน้ำอันนี้น้ำที่เขาลดย่างเนาะตัวนี้มันเป็นน้ำไหลลงเนาะ ครับตัวนี้ลงเป็นมือแรกเลยครับ คือบดอกเนี่ย
แรกเลย ฟ้าวเลย
ฮะ
มือแรกเลยฟ้าวเลย
<laughs> ปีนี้นี่ใช้ตุ่มนี่น้ำมาใหม่ๆนี่บ่ค่อยเข้าเนาะเพาะ
เออ
แปลกเด้อพี่น้อง แต่ว่าทุกปีนี่น้ำใหม่ๆนี่สิเข้าครับแต่ว่าปีนี้นี่สังเกตเบิ่งเนาะเพาะ
เออ
น้ำใหม่ๆสิบ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้องมันต้องรอให้น้ำหลากนะครับแบบเขาลดย่างหรือว่าแบบย่างนะครับน้ำไหลแห้งๆน่ะ ถึงจะเข้าครับ ตัวนี้น้ำก็ไหลแห้งเด้อพี่น้อง โอ้มันครับฟังเบิ่งเสียงน้ำ เนี่ยยังเต็มอาญะเลย
โอ้นี่เหรอ อย่าง
ฮะพ่อ
โอ้ยก็มันเขามันก็ล้วนเงือม
บ่
มันหวดปลาหลากเรียน
ปลาหยังพ่อกดใหญ่บ่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ปลากดนี่
โคตร
มาหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยครับแต่ว่าเขามาแป๊บเดียวเลยครับ เพราะว่าคนตกหลายครับยึงยังผู้นั้นผู้นี้ก็ดึงครับหมด เป็นจังไดพ่องา
เออ ตัวหนึ่งบ่อยู่ในงาน
ใหญ่บ่ ครับ หมู่เขาได้ก็มีแต่ใส่รุ่นแขนเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งพี่น้อง <laughs> สิมีแจ็คโตครับ
มันเงือมหล่นเปี้ยนเตะ
อู้กดไงเลยตัวนี้พอมันคือบ่ทะลุขึ้นหุ้มพอ
มันลงมาเล่น
แปลกเนาะพอ มีแจ็คโตได้พอสองวะ
เฮ้ยพอจะเท่ให้เบิ่ง
เขาทกใดไม่ได้ใส่ใหญ่ได้พออู้ เขาอยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่าเขาแล้วพอ
เพิ่นพอจะเท่ โอ้น้ำใหม่เนาะ
นี่ครับมันเป็นน้ำแหลกได้พี่น้อง นี่ใส่ใหญ่อยู่พอ
ใส่เงี้ยเนี่ย
นี่ครับใส่ใหญ่ได้พี่น้องหลังเหล็กผ่านไปครับสำหรับไอ้ดักปลากดเหยื่อมดแดงนี่ครับ
โอ้ เอ้ย
ค่าเลย ตัวใหญ่นะ
ไม่ปานไหน เสื้อครบ เอามาลองมันอีกว่า
เดี๋ยวเตะพอแล้ว
โอ้โหไง
นี่ครับมันเป็นน้ำใหม่ได้พี่น้องปีนี้นี่ ใส่บกเขาเลยเนาะพวกน้ำเหล็กนี่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองครับอู้เสียงน้ำไหมเดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่สองด้วยพี่น้อง
เขาหลังนี่
อู้หมดครับยาง
พักเขาหลังนี่
เห็นเนาะพี่น้องบรรยากาศด้วยครับผม ฝนกันนาสิตกอีกเนาะพ่อมื้อนี้
โอ้คือมือ
แต่ว่าเสียดายด้วยพี่น้องปลาไม่เข้า
เนี่ย
<laughs> ฮะ อู้เหยื่อคือมดพ่อหลังนี่ ฮะ
หมดอยู่หลัง
ทรงคือเลยพี่น้อง <laughs> โอ้สายปิ้งเลยนะให้พ่อไว้ด่าออก
เมื่อได้ขึ้นมา
นี่เลยครับ หลังนี้นาสีขาวเลยครับผมเพราะว่าเนี่ยไปนี่
หลังโบราณ
หลังนี้7 ปีเลยนี่
7 ปีเลย
ครับ7 ปีเลยพี่น้อง
เจ็ดสิบผู้หมดแล้ว
เบิ้งมองพอเราใส่แบบนี้
เริ่มใช้ลุ่ม
ไม้สวยเลยครับผม แต่ว่าปีนี้ไปนะเพราะลุ่มนี่เขาเนาะ
มันก็เข้าสุปี
แม่เนาะ
มันใส่ยากใส่ได้บ่ด้น
บ่ทันหลุมพุ่น
ฮะ
บ่ทันหลุมพุ่นแต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนหลุมที่
น้ำมันบ่ทันวน
ย่ามหลังแรงน่ะเขาเด้อพี่น้องเขาคัก
ก็น้ำมันวนของ
แม่นเนาะ
น้ำวนตัวนั้นมันสิเข้าดี ว่ามันดันไปบ่ได้
มันก็เขามาเว น้ำมันบ่ทันวนเลยเนาะ นี่ครับน้ำมันไหลแบบบ่ทันทางออกมาแห้งเลยพี่น้องปลามันสิดันเข้าไปหนายางอย่างเดียวเลยครับ แต่ถ้าว่าไอ้น้ำ
ป่าห่วงคักวะ
บ่
มันแรงใส่อีก
เพราะว่าปลาห้องคักเด้อพี่น้องเอ้า มาตัวนี้
ไขจนหลุด
<laughs> ไข่ลุกหมดเลย หนาง่านะอู้เขาคักอยู่เด้อพี่น้องนี่
จักมันเขาบ่เขาบ่ฮู้
เป็นว่ามันไข่เลยครับไอ้ไต่ชงงาเด้อพี่น้อง
คำมันไขมันเขานี่
พอแล้วว่าถ้าไข่นี่เขาเนี่ยอยู่ อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง สิสมคำโมวะ
แย่งสิเงินของมันเหรอ
ได้บอกรุ่นใหญ่ๆรุ่นแขนคือเพิ่นทกเนี่ยนะผมไม่ใช่รุ่นคอแขนรุ่น8 ขีดก็มีได้ปรากฏนี่เอ้เขาได้
แม่น
แต่ว่าเปรี้ยวบ่ได้ในเขาไปเล่นลิ้ว ป้าใหญ่มันกินอยู่กลางพุ่นนะ อ่ะฟังเสียงเนี่ยพี่น้อง สะเทือนวะ
คือบ่เรียนบ่หยัง
นี่ <laughs> ป้าอักวะ
จัก โอ้ทำไมมันกรูดได้แม่เว้ย
เอา ไขยังไงคือบ่เขา
จักไขจนหลุดหมด
นี่ มีเสียงอยู่นั่น เฮ้ โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่พ่อ ฮะ
ฮะ
ป้า2-3ตัวมันอันนี้อยู่นะ
เอ้า โอ้ดึงไม่ได้ก็หักตุ้มหมดตัวเลย ตุ้มแห้ง
โอ้เขาพ่อลังนี่
อ่อนอ่อนอยู่โอ้หอยอ่อน
ปาด พ่อตัวใหญ่แห้งนี่ พ่อตุ่มอยู่พ่อนี่ลังนี่ <laughs> เบิ่งว่า
อู้
งามอยู่เลยเนาะ
เนื้อใส่บ่หลาย
นี่เลยครับใส่งามเลยพี่น้อง
อะ
ไอ้พ่อมาเทเบิ่ง
หักหมดหรือว่าเสียนักครัวบ้านนี้
จักเลย ตุ่มผุเลยเลยพี่น้อง <laughs> วีแห้งก็
ใส่คือเก่า
เพราะว่าป้าหงแห้งครับมันนี่ อาจจะเขาคักอยู่ดอกเนาะพ่อ
แว่งใส่ลิ้นปืน น้อยโคตรเว้ย
บึ้งว่าปรากฏไหมพี่น้องเพาะเทในใส่ดินนี่แหละเพาะ ใส่งามให้เลือด บึ้งว่าเพาะ บึ้งป้าได้พี่น้อง เฮ้
โอ้หาดำก็มาเว้ย
มันสิเริ่มขึ้นมาแล้วเนาะพ่อนี่ ใส่งามเลยพี่น้อง
โอ้มือแรกเนาะ
นี่แหละครับมือแรกเลยพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็อู้ มือแรกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับพี่น้อง ดูรุ่นแขนบ่เขาเลยเนาะ
โอ้ สองสามอยู่
บ่รุ่นแขนน่ะเพิ่นทุกได้หลายเด้พ่อ
นี่ตัวนี้เปรี้ยวนี่ โอ้
นี่เลยครับพี่น้อง
สิงามอยู่เปรี้ยว
โอ
บ่มือแรงสิ้เข้าอยู่
ได้โลแล้วนี่พ่อบ่โลก็เกือบโลพุ่นแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
กับโล150เด้อพี่น้อง
โอ้ขะแยงก็มาตัวมื้อนี้แหม
นี่แหละน้ำมันกำลัง
โอ้ปลาขะแยงคู่แหมงาม
เดินไป นี่เลยครับมือเนี่ยพี่น้อง มือเล็กครับผมสองหลัง ปลาน่าสิประมาณกิโลแล้ววะเนี่ยนะพ่อ
ไหน
คาอยู่ข้างนั่นแหละ
พูน
พูนคาอยู่ถึงหุ่ม
ใส่มา
อู้เพาะปลางามแม่งเพาะมึงว่ะ
หือ
คนจีเล่นแต่คืออีกแล้วในมือนี้ <laughs> นี่เลยครับ ได้เท่านี้กันถือว่าคุ้มแล้วเนาะพ่อ
อืม
เทเปรี้ยวอยู่น้อยๆ
ตากไว้นี่แล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้องหลังสุดท้ายเขาว่าหลังนั่นคิดว่า
อยู่
หลังนั้นมันอยู่ไกลน้ำไหลเนาะ
เขาคือเก่า
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้อง หลังสุดท้าย ครับห้องนี้นี่อยู่ไกลน้ำไหลเลยครับเดี๋ยวพี่น้องก็ลุ้นซอยกันเลยครับว่าสิมานบ่ครับหลังสุดท้าย เหยื่อเกี้ยง อ้าว <laughs> ครับเหยื่อหมดอีกแล้วครับ ใส่ปิ้งเลยเนาะพ่อ
มันจะไปใหม่
อ๋อ ส่งคือแต่ละ <laughs> อ่ะ
ไอ้หมอ
อย่าตัวได้แล้วว่ามุดเบิ่งง่ามึง
ปักก็แยกปักมือ
ฮะ
แย่งข้างอ่ะ
ห่วยมันสิเข้าบ่ล่ะ
เขาอยู่คือ
ไขบ่
ไข่อยู่
ครับพอแล้วว่าไขงาด้วยครับ
โอ้จะได้จังมา
ปลาขะแยงนี่ค่างา
มาข้างง่าอยู่
ห่วย <laughs> ปังมือพอด้วยพี่น้อง
ปักมือซ้ำแหม่ว่าปะตัวเบิ่งอ่ะ
โอ้ยสะเทือนหลังนี่นี่ <laughs>
กันข้าเบิ่นี่นะบ่
บัวปันไดเหรอ
มันฆ่าคนเนาะ
นี่เลยครับถ้าว่ามีปลาน้อยพวกปลาขะแยงหรือว่าปลาหลาดเลยครับไปคางาเลยพี่น้องปลาสิบ่ค่อยเข้าหรอกครับ
ปักแย่งกูมาไว ฮะ ปักแย่งตัวนี้คือมาไว
มันสิไปขัดง่านะครับ เฮ็ดให้ตัวอื่นบ่กล้าเข้าครับ อ่ะแต่ว่าผมว่าน่าสิเข้าอยู่ดอก แต่ว่าสิน้อยหรือสิหลายเท่านั้นแหละพี่น้อง ว่าเหยื่อหมดอยู่
ที่ดิน
ฮะ
มาคัดงา ปักมือสอง
โอ้ยขาแงงเลยแม่นเนาะ เอ้าหลังนี่ส่งคือแท้บ่ <laughs> ต้มอีกแล้ว <laughs> อ่ะ
แบ่งใส่อย่าดึงกินแห้งนั่น
เฮ้ย เดี๋ยวโอ้หมื่น
มาตัว
เอาหนึ่งสอง
แบ่งใส่คือตื่น
น้ำคอยเต็มมาแห้งเด้อนี่อย่าไปใส่เหล็ก เดี๋ยวเอาขึ้นบ่ได้อีกเลยย่างหักมาทีเดียวเรียบร้อยเลยเด้
นี่ แต่มันถือนั่นนะ
มา แต่ว่าอย่าใส่ตื่นแห้งหลายพอ
เฮ้ยกระน้ำมันขึ้นมันก็ถือคือเก่า
นั่นแหละ บ่ยันข้างล่างเขาแวบนะ
มันจะเวียบจะได้
อู้
ตัวใหญ่บุ
ตัวใหญ่ได้นี่พอ
เดี๋ยว
เสียงไหมปั๊บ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 เลย อู้พอหลังนี่ไหม ปาดพอตัวใหญ่พอ เบิ่งว่า <laughs> พอเปล่าเก๊ได้บ่ เหี้ยได้พี่น้องเอ้า
โอ้
คักเลยพอจับนี่
หา พระเจ้าผมไปเปลี่ยน
ได้อยู่ดอกโลนี่โลหอดดีว่าหลังหอดบ่พอ
ก็บ่ดินวะว่าไง
เบิ่งเอาหอดบ่ตัวใหญ่เลย ถึงบ่
หอดโอ้
หอดบ่ บ่หอดก็
ป้ากำลังมา
เดี๋ยวเทออกมาเบิ่งมันหลายมันน้อย ฟ้ากำลังเริ่มขึ้นเลยเนาะพ่อ
เท่หม้องไหนมันก็เตียน
เดี๋ยว ใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอาเพาะลงนี้แหละ
มันเปลี่ยนหลายเปรี้ยว
เบิ่งเอาพ่อ
โอ้เขาปลากระไทยวะพูด
ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ผมเห็นใส่ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ โอ้ป้าเขาสิทธิ์ใดไม่แต่ใหญ่ๆเลยได้พ่อก็ที่พ่อเห็นนั่นเลย โอ้ปลานี่เลยครับปลาเครื่องบน
เอ๊ะ
โอ้กดเหลืองนี่แหละ ไอ้วะ
กดนั่นแหละ
โอ้ยตัวนี้ยังน้อยรุ่น8 ขีดน่ะไฟเมืองลิงก็มีเด้อ
พุ่งไปใส่ตัวนี้
เอ้ยพองามคักเนาะ
มื้อนี้ป้างามแฮง
นี่เลยครับปลามีแต่ใส่งามเลยพี่น้อง แต่ว่ารอบก้อนนี่ใส่กิ้วเนาะพ่อ เบิ่งรอบนี้ได้พี่น้องแตกต่างกันเองครับ นี่แหละมันที่เขากับรอบนี้เลยเนาะใส่ใหญ่เนาะพ่อ
โอ้ขามันเข้า
อันนี้เป็นน้ำเหล็กถ้าเบิ่งอีก
หลายคืองวดก่อนนะ
2-3 มื้อเนาะพ่อ
มื้อนี้แหละมันจะเข้ามันห้อง
โอ้ รับประกันเลยเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวเราเบิ่งให้ได้พี่น้องติดตามเลยครับผลงานต่อๆไปเลยครับ
ยังมีบีจิ๋วมา
น่าสิโลกลัวเลยครับปลานี่ โอ้ยบ่แม่นได้พอโล2 โล
โอ้ย
นี่ครับมื้อนี้เขาทุกหลังเนาะพ่อ <laughs> หลังละน้อยเด้อพี่น้องถือว่าผลงานนี่ก็ใช้ได้ครับผม
เรื่องเนี่ยมันสิเข้าเร็ว
เพราะว่าน้ำมันเพิ่งตกมาเมื่อวานตอนเช้าเลยครับตกมามันเป็นไอ้น้ำแดงเลยครับมา นี่ครับไอ้เบื้องหน้านี่ที่ว่าปลาขะแยงมันคา
นี่มันกลัวอยู่นี่วงหนึ่งตอกปูมือนี่
นี่ครับเบื้องหอยหูตัวนี้ปลาหลาดได้ไหมเนาะหรือว่าปลากระทิงเลยครับเย่
ติดมือออกมานะ
แม่นเนาะ ไป ผลงานก็นี่เลยครับคักเลยพี่น้อง สามหลังครับผม หลังละตุ้ม ถือว่าบ่ขาดบนครับ หมานครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากพี่น้องเลยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แต่ก็อย่าลืมเลยครับ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับ
ล่างแมว
เอา <laughs> งามแฮงเนาะ
เออ
โอ้แตกต่างกับชุดก่อนเลยพี่น้อง
เอาไปล้างก่อน
ฮะ บ๊ายบายครับผม
โอ้ ลุงควรนะ โอ้ยเห็นไง